คุณณัฐพงศ์ตอบข้อนี้ถูกเนี่ยนะครับเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้เมืองทองยูไนเต็ดทันทีเลยนะครับห้ามผิดนะฮะ เลือกเลยครับ
หมายเลขหกครับ
เมื่อเดือนธันวาคมครับ
เอาแล้วไง
ปีห้าสี่นะครับ เมืองทองยูไนเต็ดนะครับได้ ลงนามครับ ได้ลงนามในสัญญาพันธมิตรกับสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับเพื่อร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วก็ส่งเสริมนะฮะซึ่งกันและกันในการพัฒนาทีม นอกจากนั้นนะครับยังมีทีมฟุตบอลเนี่ยนะฮะในสโมสรอื่นครับ ที่ร่วมลงนามด้วย อืมโอ้โหคุณธรรมวุฒิ
หมูมากข้อนี้
หมูมากเลยเหรอเลยนะ
อยากจะตอบยิกยิกยิกในปากนะเนี่ย
นี่คือคำถามครับถามว่า นอกจากเมืองทองยูไนเต็ดแล้วนะครับสโมสรฟุตบอลที่ร่วมลงนามในสัญญา พันธมิตรกับสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับ มีกี่ทีมครับ ยังไม่จบนะฮะแล้วก็ทีมอะไรบ้างครับโอ้โห ทำไมคุณธรรมวุฒิเงียบๆไปฮะ เจอเจอเจอคำถามเงียบเลย
มันรู้มันรู้บ้างแต่มันไม่ชัวร์ว่าจะจะถูกหมดนะพี่ อันนี้ก็เขียนที่แบบนึกออกอะ
ไม่รวมเอ่อเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับ
คือ
เอาละฮะตอนนี้เขียนอะไรบ้างครับลองวิเคราะห์ดูสิฮะ
มีอยู่เนี่ยได้ได้มันคือเท่าที่ทราบก็คือมีทั้งหมดเจ็ดทีมนะครับ
ครับ
หกทีมคิดว่าถูกอีกทีมนึงเนี่ยไม่ชัวร์
เพื่อนที่ตกรอบไปแล้วสองท่านนี่รู้เลยใช่ไหมฮะสองคนนี้รู้เลยนะฮะโอ้นี่คุณตอบได้หมดเลยเนี่ยถ้าคุณมายืนตรงนี้คุณเป็นแฟนพันธุ์แท้แล้วนะ
ตอบไปครับตอบ
ตอบเลยฮะ
ครับผม
เอาละฮะยืนยันคำตอบเลยครับ
ทั้งหมดเจ็ดทีมครับ
เจ็ดทีม
ครับ มีรายาคาซาบังกาครับสองขับอเมริกานะครับ
ครับ
สามเบซิกตัส
ครับ
สี่ชิคาโก้ไฟ
ครับ
ห้าอัลไอ
ครับ
หกอินเตอร์นาซิอองนาว
ครับ
และเจ็ดที่ไม่มั่นใจคือเซี่ยงไฮ้เซินหัวครับ
ข้อนี้เนี่ยนะฮะต้องถูกเท่านั้นนะฮะ ตอบมาเรียบร้อยนะครับตอนนี้คุณณัฐพงศ์นะครับ คุณธรรมวุฒิเนี่ยต้องลุ้นนะฮะว่าให้ผิดเท่านั้นเพื่อจะแข่งข้อต่อไปนะครับ ทั้งหมดที่ตอบมานะฮะ ฟังคำตอบให้ดีนะครับเป็นคำตอบที่ สุดยอดแฟนพันธุ์แท้หรือเปล่านะครับ ถูกครับผม นี่คือ โฉมหน้าสุดยอดแฟนพันธุ์แท้นะเยี่ยมมากครับ เชิญด้านนี้เลยฮะเชิญเลยฮะโอ้ย ฝากอะไรส่งท้ายไหมครับคุณธรรมวุฒิครับนิดนึงฮะ
เชียร์เมืองทองต่อ รักแล้วต้องรอครับ
โอ้โห เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากฮะ และนี่คือโฉมหน้านะครับของแฟนพันธุ์แท้นะฮะเมืองทองยูไนเต็ดครับ ด้านนี้เลยครับแต่เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องมีการตอบคำถามอีกหนึ่งคำถามและที่สำคัญเลยก็คือเราจะมีของรางวัลอีกมากมายนะฮะถ้าตอบถูกคุณจะได้ของรางวัลทั้งหมดนี้เลยครับพร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าของรางวัลทั้งหมดเนี่ยนะฮะจะมีอะไรบ้างครับเชิญเลยครับคุณณัฐพงษ์ฮะ เอาละครับบัตรใบนี้เนี่ยนะครับคือสิทธิ์ ของการที่คุณเนี่ยนะครับ
ครับ
จะเข้าไปนั่งนะฮะในรถบัสของเมืองทองร่วมกับนักเตะทั้งหมดนะฮะเวลาที่ คุณฟังให้ดีนะฮะคุณฟังให้ดีนะครับ
ครับ
เวลาที่เขาเนี่ยนะฮะไปเยือนทีมเยือน
ครับ
นักเตะทั้งหมดแล้วก็คุณครับ
ครับ
อันนี้นะยังไม่หมดครับ อาร์ เอฟ ครับ
ล็อบบี้ฟาวเลอร์
ล็อบบี้ฟาวเลอร์ครับเสื้อตัวนี้เป็นตัวจริงเลยของล็อบบี้ฟาวเลอร์ครับใส่มาจริงๆนะยังมีกลิ่นอยู่เลยนะฮะดมได้นะฮะ กลิ่นล็อบบี้หอมมากครับ
ครับ
ยังไม่หมดครับนี่คือรองเท้าสตั๊ดของธีรศิลป์แดงดา คู่จริงใช้จริงนะฮะลายเซ็นจริงด้วยครับ
ครับ
เป็นของคุณแน่นอน
ครับผม
ยังไม่หมดครับเก้าอี้นี้ครับคุณณัฐพงศ์ครับจะมีการสลักชื่อของคุณนะครับ พร้อมนามสกุลนี่คือเก้าอี้คุณคุณนั่งฟรีตลอดครับ มาดูสุดท้ายเลยครับนี่เลยฮะเห็นเสื้อตัวนี้ไหมครับ
ครับผม
เสื้อตัวนี้เนี่ยนะครับคุณจะได้ใส่มันนะฮะ แล้วก็ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าในทุกปีเนี่ยจะมีการถ่ายรูปเพราะจะมีการอัปเดตถูกไหมครับ
ครับ
คุณจะเป็นคนที่อยู่ในรูปนี้ด้วยครับ ที่ผมบอกเลยนะฮะ หมายเลขสิบสองเนี่ย เราเว้นไว้จะไม่มีนักบอลคนไหนนักเตะคนไหนเนี่ยนะครับที่มีหมายเลขสิบสองเพราะอะไรครับ
ทางสโมสรประกาศให้เป็นหมายเลขของแฟนบอล
คุณจะได้ใส่เสื้อตัวนี้แหละครับแล้วก็กล้องเนี่ยนะฮะซูมเข้ามาเลยนะครับนี่นะฮะด้านนี้นะฮะ หมายเลขนี้นะฮะคุณณัฐพงศ์จะไปยืนนะครับถ่ายรูปนะฮะร่วมกับ นักเตะทุกคนนะครับยังไม่จบนะครับด้านหลังครับ สลักชื่อคุณณัฐพลเลยครับโอ้โห คุณจะใส่เสื้อตัวนี้เลยนะฮะนี่คือหมายเลขสิบสองของคุณเลยนะครับเป็นไงบ้างครับ
สุดยอดครับของรางวัลครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ทราบไหมครับว่าปีไหนเนี่ยที่เมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยเป็นปีที่แบบพีคสุดเลย
ถ้าเริ่มพีคก็คือปี สองพันเก้า นะครับ ก็คือเป็นปีแรกที่ได้แชมป์ไทยลีก
สองพันเก้า ครับ
เป็นประวัติศาสตร์สโมสร
อย่างที่คุณรัฐพงศ์บอกครับปี สองพันเก้า ครับ และก็ปี สองพันสิบ เมืองทองยูไนเต็ดนะครับได้สร้างประวัติศาสตร์นะครับคว้าแชมป์ลีกสูงสุดนะฮะติดต่อกันสองปีซ้อนด้วยกัน
ครับ
เป็นสถิติใหม่ครับของประเทศไทย นี่คือคำถามครับ ผมถามเลยครับว่า สถิติรวมนะครับไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ นะครับเมืองทองยูไนเต็ดแข่งทั้งหมดกี่นัดครับ ชนะกี่นัดครับเสมอกี่นัดครับยังไม่หมดนะฮะแพ้กี่นัดครับ ได้กี่ประตู เสียกี่ประตู ได้แต้มรวมทั้งหมดกี่แต้มครับโอ้โห
ที่ขอ ไว้บอร์ดนะครับ
ได้ครับ
ตอนนี้กำลังกำลังไล่ปี สองพันเก้า ก่อนนะครับ
ครับ
ไทยลีกเนี่ยมีสองปีนี้สองปี สองพันเก้า สองพันสิบ มีทั้งหมด สิบหก ทีม ตัดเมืองทองไปก็เท่ากับเราต้องเตะเจอ สิบห้า ทีมเหย้าเยือนก็เป็น สามสิบ นัด นัดแรกเปิดฤดูกาลเจอท่าเรือนะครับ ชนะ สามศูนย์ นัดที่สองเจอราชนาวีระยอง ชนะ สองหนึ่ง นัดที่สามไปเยือน บี ยู เออไม่ใช่เยือน ที โอ ที เสมอ ศูนย์ศูนย์ นัดที่สี่มาเล่นกับ บี ยู ในบ้านแบงคอกยูไนเต็ดเสมอ สองสอง
แต่ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับคำถามที่ผมถามเนี่ยซ้อนกันเจ็ดคำถามด้วยกันนะฮะ
หกสิบ สามสิบเก้า สิบห้า
ต้องถูกทุกข้อนะครับ
หก หกสิบสี่บวกสี่สิบแปด
ผิดข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้เลยครับ
เจ็ดห้าหกห้าสิบสองหก ตอบครับ <coughs> ครับ
เอาละฮะ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ยืนยันคำตอบเลยครับ
ฤดูกาล สองพันเก้า และ สองพันสิบ รวมกันนะครับ แข่ง หกสิบ นัดครับ ชนะ สามสิบเก้า เสมอ สิบห้า แพ้ หก ลูกได้ หนึ่งร้อยสิบสอง ประตู ลูกเสีย สามสิบเก้า ประตู คะแนนรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง คะแนนครับ
เป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่ ที่ ผมเฉลยไม่ได้ครับ เดี๋ยวให้คนมาเฉลยเองดีกว่านะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับเมืองทองยูไนเต็ดครับ
และแน่นอนครับผู้ที่จะมาเฉลยคำถามสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของเราก็คือเหล่านักเตะของเมืองทองยูไนเต็ดที่ยกกันมาทั้งทีมเลยล่ะครับ
เอาละฮะสวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะฮะเชิญครับเชิญครับ มาเลยฮะ ยืนเลยนะฮะยืนเรียงเลยฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญครับเชิญครับ
ไทยประกันชีวิต สนับสนุนโดยรถยนต์นิสสันอัลเมร่า ดัชมิลคิดส์ วันนี้เมืองทองยูไนเต็ดขนนักเตะมากันแบบยกทีมเพื่อมาเฉลยคำถามสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ที่ถือว่าเป็นคำถามที่ไม่ง่ายเลยล่ะครับ
เมืองทอง เมืองทอง เอ้ย
ตอนนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผมมั่นใจว่าจะถูกนะครับแล้วก็ตอนนี้ที่ใจคิดไปแล้วคือเรื่องรถบัสเดี๋ยวฝากเนื้อฝากตัวเพราะว่าผมจะต้องไปร่วม
เอาละครับ คำถามที่เราถามเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือสถิติรวมนี่นะฮะต้องบอกเลยนะครับฤดูกาลปี สองพันเก้า สองพันสิบ นี่นะฮะนี่คือฤดูกาลที่พีคมากเลยนะฮะแล้วก็แสดงความยิ่งใหญ่จริงๆ
อันนี้ต้องช่วยกันตอบทั้งทีมเพราะทั้งทั้งทีมเมืองทองยูไนเต็ดได้ช่วยกันสร้างสถิตินี้นะครับ
ครับ
ในยุคนั้นฟุตบอล สิบหก ทีมเราเล่นทั้งหมด สามสิบ นัดต่อฤดูกาล ปี สอง
ไล่จากสองพันเก้าก่อน
ศูนย์ศูนย์เก้า ณัฐพร ฟลิตกับทันทีจะตอบเราชนะกี่นัดครับ
สิบเก้านัดครับ
ครับเสมอกี่นัดครับดสกรทองเหลา
เสมอแปดนัดครับ
แพ้กี่นัดครับธีรศิลป์แดงดาครับ
สามนัดครับ
ประตูได้กี่ประตูครับอานนท์ครับ
สี่สิบแปดประตูครับ
กวินกวินต้องถามกวินครับประตูเสียกวินธรรมสัจจานันท์
ครับ <laughs> ทำไมฮะ ทำไมประตูเสียต้องถามถามกวินด้วยครับ
เขาเป็นผู้รักษาประตู
อ๋อ
เป็นคนที่ปล่อยให้ลูกเข้าประตู
ประตูเสีย อ๋อนะฮะนะฮะ
ยี่สิบประตูครับ
แต้มทั้งหมดที่ทำได้ในปี สองพันเก้า ครับรณพันธ์ครับ
สิบห้าแต้มครับ
ทีนี้ในฤดูกาล สองพันสิบ ปีที่สองที่เราได้แชมป์
ครับ
เอ่อเราชนะกี่นัดครับณัฐพรพลิตอีกครั้งครับชนะ
ยี่สิบนัดครับ
คุณดัชกรเสมอ
เสมอเจ็ดนัดครับ
แพ้กี่นัดครับคุณธีรศิลป์
สามครับ
แล้วก็ประตูประตูได้ กี่นัดครับนี่ครับณรุพลอารมณ์สว่าง สี่ครับ ประตูที่เสียครับคุณกวินครับ
สิบเก้าประตูครับ
ตอนนี้ยังไม่ผิดเลยนะครับเหลืออีกแค่คำตอบเดียวนะฮะสองพันสิบนะฮะกี่แต้มครับ
คุณอดิศักดิ์ กลิ่นโกสุมครับ
สิบเจ็ดแต้มครับ
ถูกครับโอ้ยสุดยอด สุดยอด พอเฉลยอยู่นะฮะอึ้งไปเลยนะครับ ด้านนี้เลยครับด้านนี้เลยครับ มอบเลยนะครับเอาละฮะทุกคนมาเลยครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
มีอะไรอยากจะ บอกไหมครับ
อืม ทุกครั้งที่เมืองทองแพ้นะครับ ผมไม่เคยเสียใจ แต่ทุกครั้งที่ฟังเพลงแชมเปี้ยนเมืองทอง มันเป็นครอบครัวที่แบบ ทุกคนแพ้ทุกคนเสียใจด้วยกันหมดผมไม่เคยโทษนักบอลไม่เคยโทษว่าผู้บริหารไม่ดีโค้ชเอาแต่ใจที่นี่มันเป็นครอบครัวมัน มันมันให้อะไรมากกว่าการดูฟุตบอล ผมได้เห็นครอบครัวได้เห็นทุกคนที่มามัน ผมเชื่อว่าไม่มีสโมสรไหนเป็นแบบนี้
เทรนเนอร์ดูแลนะฮะ อยากจะบอกอะไรนะครับกับแฟนๆนะเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยนะครับทั่วประเทศเลยครับตอนนี้ครับ
ดีใจมากนะครับวันที่เราเริ่มต้นสโมสรเมื่อห้าปีที่ผ่านมานะครับเรานี่คือภาพที่เราฝัน เราฝันว่าเราจะมีแฟนบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเช่นนี้ เมืองทองยูไนเต็ดจะไม่มีความหมายเลยถ้าปราศจากแฟนบอลพันธุ์แท้ของเราทุกท่าน
และนี่ก็คือสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของสุดยอดทีมฟุตบอลไทยคุณณัฐพงษ์รองทองสุดยอดแฟนพันธุ์แท้เมืองทองยูไนเต็ด
ร้องตะโกนก้องไป